เย้วันนี้นะคะ Khun Nuchie ก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ ที่แบบกำลังเป็นกระแสตอนนี้เลยนะ ก็คือเรื่องของคู่บุปผาเคียงฝันนะคะ ซึ่งเรื่องนี้มันดัดมาจากนิยายชื่อเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคโรแมนติกคอมเมดี้ ที่ได้พระเอกติ่งอวี่ซีนะคะ แล้วก็นางเอกเผิงเสี่ยวหร่านมาแสดงเรื่องนี้กัน เริ่มเรื่องเรื่องนี้นะคะนางเอกถูกกลุ่มทหารของจวนม่ออี้โหไล่ล่าเพื่อตามจับกลุ่มตัวนาง จนมาถึงหน้าผาสูงชัน และในขณะนั้นเอง พระเอกของเราก็ได้เดินเข้ามาแล้วก็สั่งให้นางเอกกลับไปจวนกับเขา เพื่อไปรับโทษในข้อหาทำร้ายอนุเหวิน แต่ว่านางเอกก็ยืนยันว่าตัวเองอ่ะบริสุทธิ์ แล้วก็เสียใจมากที่พระเอกไม่เชื่อในตัวนางเลย นางเอกจึงได้สาปแช่งพระเอกให้ต้องเจอชะตากรรมแบบเดียวกันกับนาง แล้วจึงกระโดดหน้าผาตกลงไปในทะเลสาบ ต่อมานางเอกได้ฟื้นขึ้น และคนแรกที่นางพบคือสาวใช้คนสนิทของนางเอก แต่ว่านางเอกเหมือนจะความจำเสื่อม สาวใช้จึงบอกว่านางเอกเป็นฮูหยินใหญ่แห่งจวนม่ออี้โห นางเอกสับสนมาก เลยคิดที่จะออกจากจวนของตัวเองไปข้างนอก แต่ว่าสาวใช้ได้ห้ามเอาไว้ แล้วก็บอกว่าพระเอกสั่งขังนางเอกไว้ที่นี่เพื่อรอการสอบสวน นางเอกก็คิดว่าสาวใช้จะต้องล้อเล่นแน่ๆ จึงได้วิ่งออกไป แต่เขาพบกับทหารยามจำนวนมากที่ล้อมจวนของนางเอาไว้ แล้วก็ห้ามไม่ให้ใครเข้าออกทั้งสิ้น นางเอกเลยต้องกลับเข้าไปในจวน แล้วก็ให้สาวใช้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง และสาวใช้ก็เล่าว่านางเอกคือบุตรสาวคนโตของแม่ทัพเจิ้นหยวน มีนิสัยส่วนตัวที่ร้ายกาจจนได้รับสมญานามว่าอสรพิษแห่งเมืองหลวง แต่งงานเข้ามาเป็นฮูหยินใหญ่กับพระเอกสี่ปีแล้ว แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลับแย่มาก แถมเมื่อวานนี้พระเอกยังคิดจะแต่งอนุเข้ามาในจวนอีก และนางเอกจึงทนไม่ได้ จึงสั่งให้สาวใช้ไปหาซื้อไก่ตัวผู้มาจากตลาด เพื่อจะนำไปใช้เป็นตัวแทนพระเอกในงานพิธีแต่งงาน แต่ก็ต้องเกิดเรื่องจนได้ เมื่อสาวใช้อีกคนได้นำไก่มาให้นางเอกที่กำลังวาดภาพอยู่ นางเอกสั่งให้นำไก่ออกมา แต่ว่าเจ้าไก่ตัวนี้ดื้อแล้วก็จิกมือสาวใช้ สาวใช้จึงทำท่าจะตีไก่ นางเอกจึงโกรธมากและได้สั่งให้นำตัวสาวใช้ไปลงโทษ โดยให้เอาเหล็กร้อนลายดอกเหมยนาบไปที่ร่างกายของสาวใช้คนดังกล่าว พอถึงพิธีแต่งงาน นางเอกก็บุกเข้าไปในงานและคัดค้านการแต่งงานครั้งนี้ พอเห็นว่าพระเอกยืนยันที่จะแต่งงานให้ได้ นางเอกจึงคิดที่จะฆ่าพระเอกแทน เพราะว่าหากนางไม่ได้พระเอก ใครหน้าไหนก็อย่าหวังว่าจะได้เช่นกัน แล้วนางเอกก็เอามีดที่เตรียมมาพุ่งเข้าไปจะแทงพระเอก ซึ่งระหว่างนั้นอนุเหวินเห็นเหตุการณ์จึงได้เอาตัวเข้ารับมีดแทนพระเอก นางเอกก็ตกใจมาบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนทำนะ และจากนั้นนางเอกก็คิดที่จะหลบหนี แต่ในระหว่างนั้นมีโจรที่แอบตีเนียนเข้ามาในงานแต่งงานเพื่อลอบสังหารพระเอก ซึ่งพวกเขาได้ปรากฏตัวขึ้น แต่ว่าพระเอกก็ฉลาดมาก เขาได้เตรียมแผนการรับมือเรื่องนี้ไว้ล่วงหน้าแล้ว เพราะคิดไว้แล้วว่าจะต้องเกิดเรื่องแบบนี้ กลุ่มโจรจึงถูกสังหารและจับกุมได้หนึ่งคน หนีไปได้สามคน นางเอกได้ฟังแบบนั้นแล้วก็ตกใจมาก รีบถามสาวใช้ว่าอนุเหวินล่ะอาการเป็นยังไงบ้าง สาวใช้บอกว่านางอ่ะพ้นขีดอันตรายแล้ว นางเอกก็ถึงกับต้องกลืนน้ำลายให้กับความน่ากลัวของตัวเองในอดีต เลยให้สาวใช้เล่าเรื่องของพระเอกให้ฟังบ้าง และสาวใช้ก็เล่าให้ฟังว่าพระเอกหรือว่าสามีของพระเอกนั้นน่ะเป็นเสนาบดีฝ่ายซ้ายของประเทศ ซื่อตรงต่อหน้าที่ทำงานในโถงกิจการของราชวัง เป็นมือดีในการไล่ล่ากลุ่มโจรที่แอบเข้ามาสร้างความวุ่นวายให้แก่เมืองหลวง แถมยังมีหน้าตาที่หล่อเหลาจนสาวๆตามกรีดกันหนักมาก โดยเฉพาะตัวนางเอกเองนั่นแหละที่คลั่งไคล้พระเอกจนทำทุกอย่างแม้จะต้องขัดใจกับครอบครัวของตัวเอง เพื่อให้ได้แต่งงานกับพระเอกให้ได้ และในระหว่างนั้นแม่บ้านก็เข้ามาตามนางเอกไปที่ห้องของพระเอกเพื่อเข้ารับการสอบปากคำ นางเอกเองพอรู้แบบนั้นใช่ไหม ก็แอบคิดแล้วแหละว่าที่สาวใช้บอกว่าพระเอกนั้นน่ะหล่อมากๆ จะหล่อกันขนาดไหนเชียว เลยได้รีบแต่งตัวทำผมใหม่แล้วก็ไปที่ห้องของพระเอก เมื่ออยู่ในห้องของพระเอก นางเอกก็ต้องตกตะลึงกับความหล่อรูปงามของพระเอกจริงๆ แต่ว่าเห็นหล่อแบบนี้เขาใจร้ายกับนางเอกมากๆ เขาบอกให้นางเอกเซ็นยินยอมรับสารภาพผิดเรื่องทำร้ายอนุเหวินและก็รังแกบ่าวไพร่ในจวน โดยจะต้องยอมไปอยู่ในหอสำนึกผิดแบบเงียบๆตลอดชีวิต ซึ่งนางเอกเองก็ไม่ยอมสิ นางจำอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำ จะให้นางรับผิดได้ยังไง นางเอกเลยเถียงแบบหัวชนฝาว่าไม่ได้ทำ แล้วก็แกล้งเป็นลม แกล้งร้องไห้ ทำทุกอย่างแล้วแต่พระเอกก็ไม่ยอมปล่อยนางเอกไปอยู่ดี นางเอกเลยคิดอะไรบางอย่าง แล้วก็ถามพระเอกว่าแค่เซ็นในเอกสารนี้ใช่ไหม แล้วจะยอมปล่อยตัวนางไป นางจึงรีบไปเซ็นในเอกสารยอมรับผิด แล้วรีบวิ่งหนีออกไปทันที แต่ว่าพระเอกก็ต้องปวดหัว เพราะว่าแทนที่นางเอกจะเซ็นรับผิด แต่กลับกลายเป็นเขียนด่าพระเอกซะงั้น ซึ่งตรงนี้แหละ พระเอกเขาแอบสังเกตเห็นอะไรบางอย่างได้ในลายมือของนางเอก เนื่องจากนางเอกคนก่อนหน้านี้มีลายมือที่งดงามเป็นระเบียบ แต่ว่าลายมือที่พระเอกเห็นอยู่ตอนนี้มันแรงทะลุกระดาษไปเลยจ้า และพระเอกถึงกับต้องถามองครักษ์เลยว่าแน่ใจนะว่าวันนั้นน่ะไม่ได้งมนางเอกมาผิดคน เมื่อนางเอกกับสาวใช้มายังหอสำนึกตนก็ต้องตะลึงเพราะที่เนี่ยมันทั้งเก่าและสกปรก สาวใช้เองก็รู้ว่านางเอกนั้นน่ะรังเกียจความสกปรกเป็นอย่างมาก แต่ว่านางเอกกลับไล่สาวใช้ให้ไปพักก่อนแล้วค่อยกลับมาที่นี่ ซึ่งนางเอกเองจะขออยู่ที่นี่ก่อน แล้วพอครบเวลาพักแล้วใช่ไหม สาวใช้กลับมาพร้อมอาหาร แล้วก็ต้องตกตะลึงอีกรอบ เพราะว่าหอสำนึกตนที่ตอนแรกทั้งเก่าทั้งสกปรกกลับดูสะอาดหมดจด แถมที่สะอาดขนาดเนี้ยก็คือนางเอกเป็นคนทำเองทั้งหมดด้วย สาวใช้แปลกใจมากที่นางเอกเปลี่ยนไปเป็นคนละคน และนางเอกก็ได้บอกกับสาวใช้ของตนเองว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปข้าจะไม่ทำให้เจ้าอ่ะมีชีวิตแบบหวาดผวาอีกแล้ว และจุดนี้เองนางเอกก็ต้องเป็นฝ่ายอึ้งบ้างล่ะเพราะว่าอาหารที่สาวใช้นำมามันมีแต่อาหารเจ เนื่องจากนางเอกนั้นน่ะกินเจเพื่อขอพรให้พระเอกมาหลายปีแล้ว นางเอกนี่ถึงกับเหงื่อตกเลยค่ะไม่คิดว่าตัวเองในอดีตจะรักพระเอกได้ขนาดนี้ พอตกกลางคืนนางเอกก็ทนกับความหิวไม่ไหวแล้วเลยเนียนปลอมตัวไปหาอะไรกินในครัว และพอมาถึงในครัวนางเอกก็แสดงฝีมือทำอาหารอย่างชำนาญแต่ระหว่างที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่นั้นนางเอกก็พบว่าเกิดไฟไหม้ด้านนอกของห้องครัว พอจะหนีไฟออกมาดันโดนคนจงใจใช้กลอนล็อกประตูห้องครัวไว้จากด้านนอก นางเอกก็ตกใจร้องเรียกให้คนมาช่วย บ่าวไพร่ในจวนรวมถึงพระเอกก็มาช่วยกันดับไฟ องครักษ์ของพระเอกก็รู้ดีว่าพระเอกนั้นน่ะมีปมเรื่องไฟไหม้มาตั้งแต่เด็กจึงขอร้องพระเอกให้กลับไปก่อนเพื่อความปลอดภัย แต่พอพระเอกหันหลังกลับไปกลับได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือมาจากด้านในครัว พระเอกจึงรีบพุ่งตัวเข้าไปช่วยทันที และพอพระเอกถีบประตูเข้าไปภาพที่เห็นคือนางเอกหาไม้ท่อนใหญ่มาเพื่อพังประตู นางเอกที่ไม่ทันตั้งตัวก็เลยล้มลงไปในอ้อมแขนของพระเอกที่หน้าประตูนั่นเอง พอพระเอกได้สติก็รู้สึกถึงอาการบาดเจ็บทันทีพระเอกโมโหมากที่เจอนางเอกที่นี่เพราะคิดว่านางเอกเป็นคนวางเพลิงแน่ๆและพอพระเอกเขากลับมาถึงห้องเขาก็รีบแช่น้ำเย็นทันทีเพื่อบรรเทาความกลัวในใจที่เกิดจากไฟไหม้เมื่อครั้งที่เขายังเป็นเด็ก นางเอกตามมาแล้วก็พบว่าพระเอกอ่ะเหมือนจะสลบอยู่ในอ่างอาบน้ำ นางเอกจึงรีบช่วยพระเอกขึ้นมาทันทีโดยใช้ผ้าห่มให้พระเอกหนาๆเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นขึ้น รวมถึงใช้เสื้อคลุมที่หัวเตียงมาห่มให้กับพระเอกด้วย แต่อยู่ๆนางเอกก็งงเพราะว่าจริงๆแล้วพระเอกไม่ได้สลบแต่แค่หลับไปก็เท่านั้น นางเอกเห็นแบบนั้นแล้วก็หงุดหงิดเพราะว่าตัวเองต้องการมาอธิบายให้พระเอกฟังว่านางเอกเองอ่ะไม่ได้เป็นคนทำแท้ๆนะ และตอนนั้นแหละที่นางเอกฉุกคิดขึ้นมาได้ว่ามันมีคนล็อกประตูจากด้านนอกจริงๆ ถ้าแบบนั้นจะต้องมีหลักฐานแน่ๆนางจึงรีบวิ่งกลับไปที่เศษซากห้องครัวทันทีซึ่งการกระทำของนางเอกที่อยู่ในจวนของพระเอกตอนนั้นมีอนุเหวินยืนแอบดูเหตุการณ์ทั้งหมด พอนางเอกออกไปอนุเหวินก็รีบเข้ามาที่จวนของพระเอกและได้เห็นเสื้อคลุมที่นางเอกห่มให้พระเอกไว้จึงคิดแผนและเอาเสื้อคลุมตัวนั้นกลับไปด้วย นางเอกเองได้ย้อนกลับไปที่ห้องครัวแล้วก็พบหลักฐานชิ้นดีนั่นก็คือกลอนประตูที่มีปิ่นปักผมอันนึงล็อกไว้ แถมปิ่นอันนั้นยังทิ้งกลิ่นของเจ้าของเดิมไว้อีกด้วย รุ่งขึ้นพระเอกเรียกทุกคนมาสอบสวนเรื่องไฟไหม้เมื่อคืนช่วงที่นางเอกกำลังจะเดินไปที่จวนพระเอกนั้นน่ะก็เจอกับอนุเหวินทันที ซึ่งอนุเหวินจงใจใส่เสื้อคลุมที่นางเอกห่มให้พระเอกเมื่อคืนนี้ นางเอกเห็นอนุเหวินก็รีบถามไถ่อาการ แต่อนุเหวินแทนที่จะบอกเรื่องอาการกลับพูดชี้เป้าที่เสื้อคลุมของตนว่าเมื่อคืนนั้นน่ะพระเอกห่มให้นางเอง นางไม่ได้เป็นคนเอามานะ แต่ว่านางเอกกลับไม่สนใจด้วยซ้ำ แค่เห็นว่าอนุเหวินไม่ได้เป็นอะไรมาก นางเอกเองก็เดินจากไปทันที อนุเหวินจึงรีบให้สาวใช้ของตัวเองเอาเสื้อคลุมตัวนั้นกลับไปวางที่จวนพระเอกทันที เมื่อนางเอกมาถึงที่จวนก็เห็นพฤติกรรมที่เหล่าบ่าวไพร่ต่างแสดงอาการหวาดกลัวเมื่อนางเอกเดินเข้ามา นางเอกอธิบายให้พระเอกรวมถึงทุกคนฟังว่าเมื่อคืนนางหิว นางเลยไปหาของกินในห้องครัว แต่กลับโดนคนจงใจล็อกประตูจากด้านนอก แล้วต้นเพลิงมาจากด้านนอกห้องครัว แล้วนางเอกจะเป็นคนวางเพลิงได้ยังไง อีกทั้งนางเอกยังได้โชว์หลักฐานเด็ดนั่นก็คือกลอนประตูพร้อมปิ่นปักผมของใครคนหนึ่ง และนางเอกจึงหันไปถามพ่อบ้านว่าในกรณีแบบนี้มีกฎบ้านเรื่องการลงโทษผู้กระทำผิดไว้อย่างไร พ่อบ้านจึงตอบว่าตัวนางเอกเองนั่นแหละเป็นคนตั้งกฎบ้านขึ้นมาว่าใครทำอะไรไว้ก็โดนแบบเดียวกัน ในกรณีนี้คือการวางเพลิงก็คือการเผาคนทั้งเป็น นางเอกนั้นรู้ตัวคนร้ายแล้วเพราะก่อนหน้านี้ระหว่างที่นางเอกกำลังอธิบายนางก็สำรวจกลิ่นคนในห้องนี้ไปด้วย และพบว่าสาวใช้ประจำตัวของ Khun Nuchie สาวใช้คนนั้นนะรีบรับสารภาพว่านางเป็นคนทำเพียงคนเดียว Khun Nuchie ของนางอ่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะ และที่ทำไปก็เพราะว่าแก้แค้นนางเอกที่ทำให้นางมีแผลเป็นหน้าเกลียดที่ไหล่ แต่ไม่ได้คิดจะเอาถึงตาย นางเอกเห็นแผลดังกล่าวแล้วก็ตกใจมากจึงรู้สึกผิดต่อสาวใช้คนนั้นและบอกว่าทั้งหมดเป็นความผิดของนางเองนางเอกเองเป็นคนก่อเรื่องก่อนจึงทำให้เกิดความเครียดแค้นนี้ และรู้สึกผิดกับทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยนางเอกจึงขอก้มหัวขอโทษทั้งอนุเหวินสาวใช้และบ่าวไพร่คนอื่นที่ก่อนหน้านี้นางเคยทำร้ายทุกคนเอาไว้และสั่งยกเลิกกฎบ้านที่มันโหดเหี้ยมทุกข้อให้หมด และสัญญาว่าต่อไปเนี้ยไม่ต้องกลัวนางอีกนะ เมื่อจบการสอบสวนแล้วพระเอกก็ถามองครักษ์ของตัวเองว่าคิดยังไงกับพฤติกรรมของนางเอกเมื่อคู่ เพราะว่านางเอกคนนี้แตกต่างกับนางเอกคนก่อนเป็นคนละคนเลย ด้านนางเอกเมื่อกลับมาที่หอสำนึกผิดก็พยายามรวบรวมเงินเพื่อมาทำยารักษาริ้วรอยให้แก่สาวใช้ที่โดนนางทำร้าย แต่ว่าหาเงินได้เพียงสองก้อนเท่านั้นและสาวใช้ก็จำได้ว่านางเอกมีหีบสมบัติล้ำค่าที่นางเอกเป็นคนหวงมากๆนางเอกจึงรีบให้สาวใช้ไปนำหีบดังกล่าวมา และพอเปิดหีบนี้ออกกลับพบว่าไม่ได้มีของล้ำค่าแม้แต่ชิ้นเดียวเลย มีแต่ภาพวาดของพระเอกจำนวนมากที่นางเอกเป็นคนวาดเองแล้วก็เก็บเอาไว้เป็นอย่างดี และตอนนี้นางเอกถึงก็ต้องทรุดว่าทำไมตัวเองถึงไม่มีสมบัติติดตัวเลยสักชิ้น และนางเอกถึงจะคลั่งรักกับพระเอกขนาดนี้เลยเหรอ จึงได้เก็บภาพวาดเขาไว้ขนาดนี้ และจากนั้น Khun Nuchie ได้เชิญนางเอกไปทานอาหารที่หอขุยซิง เพื่อมาขอขมานางเอกที่สาวใช้ของตัวเองคิดปองร้ายนางเอก แต่ว่านางเอกก็บอกว่าไม่ได้ติดใจเอาความอะไรแล้ว เพราะว่าตนเป็นคนก่อเรื่องกับสาวใช้ก่อน Khun Nuchie กับสาวใช้จึงดีใจมากที่นางเอกเมตตาตนเอง นางเอกก็ชวน Khun Nuchie ทานอาหารด้วยกัน แต่ก็เหมือนเดิม อาหารที่คุณหนูเตรียมไว้ให้คืออาหารเจทั้งโต๊ะ นางเอกได้แต่หน้าเจื่อนแล้วบอก Khun Nuchie ไปว่าเลิกกินเจแล้ว ขอกินแต่เนื้อสัตว์ แล้วจังหวะนั้นเอง นางเอกก็ได้ยินเสียงสาวๆกรี๊ดมาจากอีกด้านหนึ่งของหอ พอหันไปหาต้นเสียงก็พบกับพระเอกที่กำลังลงมาจากหลังม้า และได้เข้าไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง Khun Nuchie ก็แปลกใจที่นางเอกความจำเสื่อม แม้กระทั่งลืมสถานที่ทำงานของพระเอก แล้วที่สาวๆพากันมานั่งรอดูความหล่อของพระเอกนั้น ต้นคิดริเริ่มมันก็มาจากตัวนางเอกเอง นางเอกจึงคิดวิธีหาเงินได้ทันที นางเอกขอเอาภาพของนางเอกทั้งหมดออกมาทำความสะอาด เพราะว่าจะเอาไปขายให้สาวๆเหล่านั้น วันต่อมานางเอกก็ได้เริ่มทำตามแผนการหาเงินทันที โดยมีผู้ร่วมขบวนการคือ Khun Nuchie และสาวใช้ของนางเอก วันต่อมาโจรทั้งสามคนที่หลุดรอดจากการจับกุมกำลังติดตามตัวนางเอกอยู่ เพื่อจะเข้าหาตัวนางเอกเป็นสะพานไปยังตัวพระเอก พอทีมของนางเอกมาถึงหอขุยซิง ก็ได้เข้าไปหาบรรดาคุณหนูทั้งหลายที่คลั่งไคล้ในตัวพระเอก และมาคอยดูพระเอกลงจากหลังม้า นางเอกเอาภาพวาดเด็ดๆของพระเอกมาประมูล ใครที่ให้เงินประมูลเยอะที่สุดจะได้ภาพนี้ไป ซึ่งตอนแรกเหล่าบรรดาคุณหนูต่างก็ระแวงนางเอกกันหมด แต่ว่านางเอกก็ hard sell แบบสุดๆเหมือนกัน สามารถเรียกเงินประมูลจากภาพดังกล่าวไปได้ถึง แปดสิบ ตำลึง สาวๆก็ดีใจกันแบบสุดๆ ที่ได้ภาพสุด exclusive ของพระเอกไปครอบครอง โจรทั้งสามคนที่แอบซุ่มอยู่ห้องข้างๆ ถึงกับงงที่นางเอกเอาภาพของพระเอกมาขายหาเงิน และยังถามกันเองเลยว่าจะปล้นนางเอกซะเลยดีไหม แต่ว่าอาหลางพี่ใหญ่ของโจรกลุ่มนี้มีความคิดที่ดีกว่านั้น หลังจากนางเอกขายภาพได้ กิจการค้าขายกับเหล่าแฟนคลับของพระเอกก็เริ่มต้นขึ้น โดยมีสาวใช้ของนางเอกคอยรับหน้าที่ในการพาคุณหนูเหล่านี้เข้าไปดูสถานที่ต่างๆในจวน เพื่อให้เหล่าคุณหนูเพิ่มความฟินในการซื้อภาพของพระเอก แล้วเรื่องเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในจวนของพระเอก มีหรอที่จะหลุดลอดสายตาของพระเอกไปได้